คนทำงานน่ะมักจะมีความผิดส่วนคนจองจับผิดมักจะว่างงานแม่นแทบ่าพี่น้องมุมใดมีแสงมุมนั้นก็ย่อมมีเงามองใดมีคนช้มเฮามองนั้นก็ย่อมมีคนนินทามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเฮา่ต้องไปดีที่สุดสำหรับไผดรอกเพราะคํา่าดีต่อใจของคนเฮามันต่างกัน ยืนด้วยขาตัวเองไงมันได้เมื่อยแน่แต่มันก็ภูมิใจดีกว่าไปเป็นนีบุญคุณไข่พักใจนิดน้อยเอะอะกับท่วงบุญคุณจำได้นหพี่น้องคนเฮ่ามันจะเก่งหรือจะกากมันไม่ได้วัดกันที่ปากหรอกนะพอแม่เฮาเนี่ยสอนไม่เฮาดินลน้นเขาไม่ได้สอนให้เฮามาเรียขาคนเพื่อให้ตัวเองได้ดี